เอาออกข้างนอกไม่ใช่ของ
ไม่ใช่ของโรงแรมครับกระติกนี้เป็นกระติกที่ทางกลุ่มผู้เสียชีวิตเนี่ย เอามาเอง
สารตัวนี้สามารถทำให้เสียชีวิตโดยฉับพลันเลยไหมคะ
ครับ ก็คิดว่ากระจ่างแล้วล่ะนะครับว่าสารนี้เดี๋ยวผมแจ้งกับทางฝ่ายสืบสวนสอบสวนก่อน
ปริมาณสารที่พบเยอะไหมคะ
ก็ตอนนี้เป็นเบื้องต้นนะครับส่วนถ้าจะรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวทยอยหลังเที่ยงจะเริ่มทยอยมาตอนนี้ผมได้แจ้งกับทาง ทีมตรวจพิสูจน์ว่าถ้าทราบข้อมูลต้นแจ้งมาก่อนนะครับเพราะว่าคดีนี้เป็นที่สนใจพี่น้องประชาชนแล้วก็ทางท่านนายกรัฐมนตรีเองนะครับท่านก็ได้มากำกับดูแลด้วยตัวเองเมื่อวานนะครับ
ลักษณะของสารที่ตรวจพบเนี่ยสอดคล้องกับลักษณะกายภาพของการเสียชีวิตของผู้เสียชีวิตทั้งหกรายไหม
เดี๋ยวอ ย่างนี้นะครับว่าเดี๋ยวศาลเนี่ย ผมขอแจ้งกับทางพนักงานสอบสวนก่อนละกันนะครับว่าเป็นอะไรและเดี๋ยวในที่แถลงข่าวตอน 10:30 นเนี่ยผมจะแจ้งทีเดียว แต่ก็เบื้องต้นแจ้งทุกท่านว่าผลการตรวจเบื้องต้นหนึ่งอย่างเนี่ยวัตถุพยานหนึ่งอย่างคือของเหลว ที่อยู่ในกระติกเก็บความร้อนความเย็น ซึ่งถ้าดูด้วยตาเนี่ยก็เหมือนเป็นกาแฟดำนะครับ พบ สารพิษชนิดหนึ่งเอางั้นแล้วกันนะครับ
ซึ่งสารพิษชนิดนี้ทำให้ทั้ง6คนเสียชีวิต
เดี๋ยวแถลงทีเดียวตอน 10:30 นเดี๋ยวพี่ได้เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว
กระติก
ไม่งั้นเดี๋ยวกลับกันหมด
ภายนอก